สวัสดีครับชัดเจนพันธุ์ข้าวครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาทำการพ่นยาในนาข้าวนะครับโดยใช้โดรนการเกษตรนะครับในการพ่นนะครับในการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับ นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะก็เป็นโดรนพ่นยานะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะนะครับในการฉีดพ่นสารเคมีในแปลงข้าวของเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลงไปฉีดพ่นเองในแปลงนาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการฉีดพ่นนะครับสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับประเภทหนอนและแมลงนะครับรวมถึงพ่นธาตุรองธาตุเสริมเข้าไปด้วยนะครับ ผมเลือกการพ่นในช่วงเวลาที่เย็นๆนะครับพลบค่ำใกล้มืดๆแล้วนะครับลมจะสงบแล้วก็ ตัวหนอนหรือตัวแมลงเนี่ยเขาจะออกหากินในตอนกลางคืนนะครับถ้าเราพ่นเย็นๆอย่างนี้โอกาสที่เขาจะโดนสารเคมีหรือโดนยาเราโดยตรงเนี่ยมันก็มีค่อนข้างสูงนะครับทำให้การฉีดพ่นในการกำจัดศัตรูพืชประเภทนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับในการเลือกการฉีดพ่นในช่วงเย็นๆเนาะนะครับก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ